สวัสดีครับ ขับมา ตอนนี้ก็ขับมาประมาณ70กว่าโลแล้วครับ ดูความร้อนครับ ความร้อนยังปกตินะครับ เนี่ย เข็มไม้ไม่ต้องห่วงเข็มไม้ขึ้นครับเข็มมันรอบขึ้นครับ นี่ ขึ้นปกติครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆครับผม พร้อมใช้งานจริงๆครับ ไปเดินทางกันต่อครับ เนี่ยดูครับ ขึ้นหมดครับผม โอเคครับเจอกันที่ร้านครับ
มาครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาฮะวันนี้ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับ รถน้ำอีกแล้วรถน้ำเช่นเคยรถน้ำมาอีกแล้ว ครับ ดูความสวยดูความเนียนดูความเด่นครับ โอ้เสียงเครื่อง ป๊าดโธ่ เสียงเครื่องไหม สดๆเลยนะเนี่ย นะฮะ โอ้เสียงเครื่องเดี๋ยวเราไปถามช่างทอนกัน ฟังเสียงเครื่องครับฟังเสียงเครื่อง ปาสุดๆครับเสียงเครื่องครับ ดูความบางของหัวครับ โอ้แบตเตอรี่อะไรมาเยอะแท้ช่างทอน เป็นยังไงเกียร์
สุดยอด เอาดี
ไม่ขึ้นปะ
เกิน
แล่นได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
546,000 โอ้ย
500,000 540,000
54,600
ถ้ารถน้ำคันนี้แล่นได้540,000รถซุปอื่นไม่ต้องพูดถึง วิ่งได้เท่าไหร่นะเอาชัวร์ๆเอาดีๆ
54,600
54,600ครับเอาดู ดูครับ FC เราดูครับพี่น้องเราครับดูครับ ดู ดูครับดู เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่เอาอะไรลงแล้วก็ เดี๋ยวดำหัวขึ้นเมืองรถเลยนะเดี๋ยวไอ้จะพาพี่น้องเข้าเมืองรถระบบเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหา
แมน
ขับง่ายเขาดีระบบความร้อนเข็มยังขึ้นเบิด
แมนปกติหมดเลย
ปกติหมดเลยเอาดูครับ เดินหน้าอีก จอดชิดนี่หน่อย มาดูครับ หลงไฟเตอร์มา ดูครับ วิ่งน้อยสุดๆครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานแน่นอนครับแบบนี้ มาดูครับ จอดนี่ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างชาติจอดนู่นครับคันนู้นก็เดี๋ยวจัดแจงรายละเอียดเสร็จให้มันวิ่งได้ขับได้แล้วค่อยว่ากันมาดูครับมาดู โอ้สุดๆครับ พวงมาลัยสุดๆพวงมาลัยนิ่มปะ นิ่ม ดูครับดูครับดูพวงมาลัยครับดูความนิ่มของพวงมาลัยครับ ขนแบตลงแล้วดำหัวเลยนะ เดี๋ยวให้เขาขนแบตลงแล้วดำหัวเลยครับ ผมพาดูครับ ระบบปั่นระบบเกียร์ฝาก ครบครับ ความร้อนก็ไม่ขึ้นดูชัดซีครับ รถน้ำชัดซีแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะเอาตรงๆเอาจริงๆนะครับ รถน้ำแบบนี้ครับผมไม่ค่อยเห็นครับ ดูหัวแม็ก เดิมจัดชัดจริง น็อตเคยถอดสักครั้งหรือยังไม่รู้เนี่ย <laughs> เอาดูครับ ดูนะเดี๋ยวดูชัดซีก่อนแล้วค่อยไปดู ยางอะไรเคยเหยียบพื้นหรือยังคงยังมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูชัดซีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู เครื่องนะครับดูถัง แต่ตอนนี้พาดูชัดซีก่อนครับ มันครับ แต่น่าเสียดายครับเอกสารลูกผีลูกคนครับตอนนี้ นี่ครับขั้วแบตตัวนี้มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนขั้วแบตช่างทอนก็เลยคีบยาวแบบนี้เลยนะครับ อ๋อเสียงเครื่องนะ สุดๆครับบอกเลย คัสซีไม่มีผุเลยนะฮะ ดูครับดู นี่ครับ โอ้ ไม่แปลกที่รถวิ่งได้ 5-6 หมื่นกิโลครับ ดูคัสซีดูพื้นครับ เดี๋ยวให้เขาดำหัวนะฮะเดี๋ยวเขาดำหัวเราดูพื้นหัว ดูครับ ปาดสวยจัดบอกเลย ดูหลังคาครับโอ้สวยจริงคันนี้ครับ สวยมากเบาะไม่มีขาดเลย เดี๋ยวผมพาขึ้นดูข้างบน ระบบเปิดประตูอะไรก็ขึ้นหมดอ่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เขาไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขาไม่รู้ว่าผมอยู่ในรถ โอ้ยตาย เดี๋ยวจะเฝ้าไอ้ฟ้ามันเมืองได้ก่อน ช่างทอนกับช่างชาติไม่รู้ว่าผมอยู่
มาตีลังกา
เอาท่อนเขาปลดสลักหัวนี่มันขึ้นว่าด้ำหัวเสยวะ
แมนประตูก็ขึ้น
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม ประตูก็ขึ้น
เซนเซอร์ก็ขึ้น
ประตูก็ขึ้นเห็นไหมแล้วช่างทอนปลดสลักหัวก็ขึ้นเห็นไหมครับ
เซนเซอร์ประตูขึ้นมั้ย
<laughs> ความร้อนปกติครับความร้อนเห็นไหมเกจความร้อนปกติครับเซ็นเซอร์ประตูอะไรขึ้นหมดเลยคอนโซลสวยครับเดี๋ยวผมลงก่อนเขาจะดำหัวโอ้ยตาย จีดำหัวนี่จากกันจังไหนวะ <laughs> เอามาดู
เอา
คนหนึ่งอยู่ทั้งรถคนหนึ่งจีดำหัวขึ้นมากับหัวสักเท่านั้นเลย <laughs> เอาดู
โอ้ยเครื่อง
โคตรงามอ่ะท่อน ขอพูดไม่เพราะนะโคตรสวยดูเครื่องนี่ครับ ปาดพี่น้อง ดูครับดู สวยจัดชัดจริงสวยแหลมโบ๊ะ มาดูฝั่งนี้ทีนี้ ดูฝั่งนั้นแล้วมาดูฝั่งนี้ครับ ดูครับ FK 455H เห็นไหมครับ ดูเครื่องครับไม่แปลกที่วิ่งได้ 3-4 หมื่นกิโลไอ้ที่วิ่งได้ 5-6 หมื่นกิโลไม่แปลกนะ power นิ่มเลยใช่ไหมช่างทอน power นิ่มมากครับช่างทอนขับมาคันนี้ เป็นไงชาติ
โอ้งามครับ
งามครับเนาะ
บ้านเดิมๆเนาะ
<laughs> ดูช่างชาติให้ดูบอกว่าเดิมสุดๆครับโคตรเดิมคันนี้นะฮะ สวยจัดดูเครื่องสภาพเครื่อง โอ้ เอา จอดนี่ละเอาน้ำฉีดล่างจังหน่อย
มันบอกว่าครับดีมันบอกว่าครับดีเลยรถตัวนี้
ตัวนี้ขับดีแล้วเดี๋ยวไอ้ถอยไปฉีดน้ำตรงกลาง มาดูถังน้ำทีนี้ครับ ดูถังน้ำครับ ถังน้ำไม่มีผุเลยนะครับก๊อกวาล์วนะครับ วาล์วน้ำก๊อกน้ำถังน้ำดูถังน้ำครับขาไม่ผุเลยนะครับคันนี้ไม่ผุเลยนะครับ โอ้สุดๆครับสุดๆดูครับ น็อตชนท้ายนะครับ แล้วผมจะเปิดราคาขายนะเสียดายอย่างเดียวเอกสารลูกผีลูกคนอยู่ตอนนี้ เอกสารยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับตอนนี้ช่างทอน ขึ้นข้างบนดูฝาเปิดฝาถังดูดิเป็นยังไง เอาหาปองขึ้นแล้วบัดนี้เอา <laughs> ข้างหลังขึ้นข้างหลัง ไอ้ช่างทอนขึ้นข้างบนก่อนครับ ไปแล้วครับ ผูกไหม
โอ้โห
ฮะ
สวย
สวยเลย
สวย
อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ช่างทอนอ่ะ พาพี่น้องเขาซองเมืองข้างหลังน้ำเด้อ
สวยครับ แห้งกิ๊กเลย
ภายในถังเด้อครับเด้อ
หลังกระดุมนี่ท่อน
สวย
ใต้หลังกระดุมทั้งหมดเลย
นี่ก็สวยครับ
ไม่ต้องเดินขึ้นไปเดี๋ยวมันจะตก ปิดฝา ปิดอะไร ปิดฝาล็อกฝาดิ
ล็อกฝาบ่
กดหยุดบ่
เอ้าถ่ายรูปตัวนี้
มันยังถ่ายเป็นวิดีโออยู่บ่เดี๋ยวนี้
เป็น วิดีโออยู่ครับ ล็อกสบาย นี่ครับ ล็อกได้สบายครับ โอเคสวยครับข้างบน
อ่ะเรียบร้อยครับก็เสร็จสับเรียบร้อยเนาะก็ช่างทอนขับ มาจนถึงร้านระบบขึ้นทุกอย่างเลยนะครับคันนี้สวยแห้งเดิมกริบนะครับแล้วผมจะมาเปิดราคาครับมาฟังผมเปิดราคาผมจะเปิดราคาขายเท่าไหร่นะฮะ สำหรับเฉพาะ ลูกผีลูกคนเอกสารลูกผีลูกคนแบบนี้นะครับ เอกสารก็คือผมมีชุดใบประมูลให้อะไรประมูลให้แต่ว่าเอกสารไม่รู้จะจดได้หรือเปล่าถ้าไม่มีเอกสารนะ 235,000 บาท 235,000 บาทครั้งที่ 1 235,000 บาทครั้งที่ 2 235,000 บาทครั้งที่ 3แต่ถ้ามีเอกสารนะครับเป็นเพิ่มอีก 50,000 บาทนะครับเป็น 285,000 แต่ถ้าไม่มีเอกสารลูกผีลูกคนแบบนี้ก็คือแต่เอกสารมีหลักฐานประมูลให้เสร็จสับเรียบร้อย 235,000 บาทนะครับอ่ะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้ขอบพระคุณ ทุกท่าน มากๆครับ